เขาบ่หาข่อยก็ตามเขาเรื่องของเขา เออ
ไปเบิ่งวันนี้เพิ่นมาจะกินควายบัดนี้
เออเคยไปดูมืออยู่พุ่น อยู่วิระเพิ่นเขาโทรมา
โอ้ย คือจะกินใหญ่กว่าเก่าแท้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
บ่น้อยก็ตาม
น้อยก็ควายก็พอเนาะ
ไอ้ หนึ่ง
ขอให้เป็นควาย
เออ
เอ
เขาบ่บ่นบ่แม่นเขาเงินนี่
อ อื
ลูกข่อยนี่
ม เอาพี่น้องกันเนาะ อ่า ได้อย่างได้อย่างเสียอย่างเนาะพี่น้องเนาะอัน ทักทายกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่ทุกคนพี่น้องเลย อ่า น้อง เพิ่น
เอ๊ะไว้
กำลังสิตักน้ำพี่น้องเลยน้องของน้องชัยพี่น้องเลย
โอ้ย
โอ้ย ตักยากตีบัดนี้เนาะ มันจะขึ้นได้บ่เอ้ยบัดนี้
เอ้ ยเจ๊ตัวไหน
<laughs> ขึ้นได้บ่บัดนี้เอ็ด เอ็ด อื้ออื้อ โอ้ขึ้นได้ได้พี่น้องเลยเนาะ อืมสบายดีล่ะ <coughs> สบายดีเป็นบ่สบายดีด้วยฮะ
ไปดี
อืมเจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะข่อยบ่ได้ถามชื่อเจ้าจักเทื่อหาบ่ดีบ่ดีลูก
ไปไว ไป
หันหน้ามาหาเราบ่ดี
อ่าช่วยจุกอก
ชื่อหยังก็
ไป
ชื่อน้องไว้บ่ ไว้ไว้สมชื่ออยู่บ่ลองมึงดู ไป ใช้คือเบิ่นไว้สมชื่อบัดนี้ <laughs> น้องของน้องไซพี่น้องกันเนาะแม่นบ่ เจ้านี่เป็นเป็นหยังเอื้อยบ่
ใช่
เจ้าเป็นหยัง
ป้า
เป็นป้า
ป้าใช่
ป้าของน้องไซ
เออ
เป็นเอื้อยของพ่อแล้วบ่
เออเป็น ปัวคอยอายพอเขา
อ๋อ อ๋อเจ้าหาที่ปลูกบ่นี่
เออ เบิ่งหมดมัน <laughs> หมดมันตาย
อืม ตายไปแล้วเนาะ ปลูกจะปลูกผักหยังนี่เอ้ยสบายดีเด้อเด้อ
ปลูกมะเพชรปลูกมะบวบ
จะปลูก ปลูกมะเขือบวบเพื่อนเจ้าหลังใหญ่ๆนี่บ่
บ่แม่นพุ่นเฮือนคอย
เพื่อนไปซะ เอาเพื่อนตัวใหม่นี่บ่
บ่แม่นพุ่น
เอาแต่คือมาปลูกผักไก่แท้ซะ
อันนี้ปลูกผักอ่ะ อันนั้นผักนี่มันยางโจรเนี่ยหอมเปรี้ หอมเปรี้เขาจะปลูก
หอมปี
อืม
อ๋อ อันนี้จะปลูกแล้วบ่นี่เอ้ย
ยัง
อืม
ยังบ่มีในมัน ยังไปคอน้ำหมู
อืม เอ้าบ่ได้ซื้อเหรอบ่
บ่ ไปคอเอา
มีเงิน เฮ้ยเพิ่นมีอยู่ มีกับบ่หลายใช่ดอก เนาะเอ้ย
บ่มีเอ้ยเอาเงินไปขอคันมีสิซื้ออยู่ตลาดนะ
ไป หมู่สิมีบ่บัดนี้
ฮะ
หมู่สิมีบ่บัดนี้ หมู่ไปขอนำหมู่หมู่ก็มีอยู่บ่บัดนี้
เออมี
เออ มันเป็นสวนผักเนาะอันเก่าบ่นี่เอ้ย
เออโดย
เออ จ้าจ้าพี่น้องเอ้ย ลูกเจ้าบ่นี่น้อยนะ
บ่ลาดนี่
หลานบ่
เออ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
Ban อันรำว่า
<laughs>
ไปลาตี
หดเลยเอ้ยหดเลย
อยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ เอาอยากเป็นเศรษฐีอยู่แม่นบ่ เอ่ออยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิตัว เออ หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะเย็นขนาด
ทำนรบัดนะ ที่ลองวางทางนะตะเฮือด
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดเรือนใหม่ๆเลยให้น้องใส่
เฮ็ดเฮ็ดเฮือนใหม่ๆเลยสบายดีบ่ปะโตะ สิไปไสน่ะ
บอกอันเพิ่ม ลูก หลานให้
โอ้ร้านให้บ่อืม โอ้โหทางบ่ตูนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น เฮ็ดหยังเด้ผู้ทางพุ่นเนาะอ่า
โอ้โหแย่โอ้ย
<laughs> เอา อยู่สถานที่ดินน้องไส้อันนี้น้องไส้หล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮึบ
เออเปละเลยไว้โอ้ยกันปรีกนี่
เอ๊บ ถ้าเบิ่งคนสิตกน้ำเด้อนี่เด้อ
เต้เดี๋ยวมา เอ
เออ
อเนี่ยไปยัก
เบิ่งคนสิตกน้ำเอ็ด
เตะเจ้า
เอ็ด
โอ้ไว
เอ๊บ ตกบ่ ได้บ่ขึ้นได้บ่เอ้ย
ไว
เออ
เปิดยอดแบบนี้
โอ้แห้งได้หมอไวนี่
ยันไอคนขับนี่ค่ะ
<laughs> เอาเอาเอาซอยซอยป้าซอยป้าโคตรพักพี่น้องเลย เอา มึงแน่ผู้อายประตูแล้วว่าประตูแล้วจอบเบิ่งนะประตู <laughs> เจ้าไอ้น้องเห็ดยังอ่ะ
บ่ไอประตูนะบ่
เพิ่นให้น้องแม่น้องไข่หอมแก้มกันโอ้ยประตูเนาะเราก็จะอายแล้ว โอ้ซอยป้าดีเนาะเจ้าเนาะเออ มักพริกยังนี่เอ้ย
เออมาพิษ
มักพริกมักเพชรยังนี่นะ
อยากพูดยังเจ
โอ้ เพิ่นสิขึ้นไล่เนาะมันบ่คือตะกี้ได้เนาะ ไปเลย กดเลย อันนี้เจ้าซักไว้นี่เจ้าซักหมากยังเอ่ย
อันนี้เอาปลูก มะทั่ว
ปลูกหมกทั่ว อ๋อ
โอ้ย
เมื่อยบ่
เมื่อยอะ
แล้วแกเขาเมื่อย
ละเก
แล้วแก
ละเกในเมื่อยบ่ล่ะ
เออ
โอ้โรยตัว
เออ
<laughs> ละเก
นอนนอนแหละ
ละเกนี่คือโรยเอ้ยละเกนี่คือเมื่อย
โดย แกกูเก้
วันส่วนวันส่วนนี่อยู่ดีมีแห้ง
เออ
อืม คือเอาเบิ่นเมยนี่ข่อยมักเจ้า
เนอะคันคำเนาะ
เออเฮาจำได้เลยเด้อเจ้าว่า
เนอะ เป็นไอครับ
เดี๋ยวบนไหม
นม
คือเบิ่นเมย
เออ
มันเขามักมือ
อืมเขามักมึง
มักคันคำเนาะ
เออมักมึงได้คือเบิ่นเมยข่อยมักเจ้าแม่นบ่
แม่
อืม ฮดคู่มือบ่เอ้ย
เออ
เออ ฮดคู่มือพี่น้องเรากันแล้วเนาะ ฮดจักนานจังสิแล้วอันจังสิพอ
ดูในรู้ได้ไงจอนในระบายแบบ
ยังเที่ยวนึงประดัก แหละ
อืมฮดอีกเทื่อนึงก็พอเนาะ
อืมโดย
อืมจ้ะอ่าจักเออจักโรยเอ้ยเราก็ได้
เราก็ได้
เจ้าซื้อหยังเจ้าน่ะ
โดยจากเออจากเออจากโดย
ซื้อเหล้า
ซื้อเหล้าอันนี้น่ะดินดินของผัวเจ้าบ่ตัวนี้
โดย โดย
โอ้
ดินของ พ่อแม่เขา
อืม
อยู่นำเขาและดินของเขา
ดินพ่อแม่เพิ่นปันให้กันแล้วว่าเพิ่น
อื ม
พูดของอันผัวเราวะ
ฮะ
แม่นพูดผัวบ่ มูลผัวบ่
เออมุนปัว
อ่า มูลผัวพี่น้องเอ้ยเนาะลาวเทิงเพิ่นนี่
แหละ
เอาลูกเอาผัวแล้วต้องไปอยู่นำผัวพี่น้องเอ้ยเนาะ จะมาแต่บ้านได้เจ้าน่ะ
บ้านอาล่าง
นี่บานาลา
โอ้บ่ได้ไกลเนาะ
เออบ่ได้ไกล
บ่ได้ไกลปานใด
ย่างเองก็ได้
เย็นๆพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นจ่อยจ่อยครับ
อ้าวแต่โมเตอร์เจอไป
มดกินบ่เอ้ย อืมไอ้มดตัวนี้น่ะเอ้ย มดมา
อืมมดเอ้ย
อืม
มดออกมดใน
บอกเขาคำ
มักถั่ว
ไอ้หล่นไป
อืมจะโรยกำยังจะบะแดงนี่
ใครมาเสลือใหญ่
ฮะ
จะโรยกำยังบะแดงนี่
บ่ได้กินยัง
ตายว่าแต่กระบากกระเบาะแท้
บีดไปกินข้าว
อาบ้างก็น้ำไม้ก็ บ่ไปหา
โอ้บ่ได้ไปหาระบังครับ
เจอโดย
บ่ได้บ่มีอะบะเออบ่มีอะบังเลยบ่มีเนี่ยกินเลยเนาะ
บ่มีเลย
ตาย
แกทำทำกัน แม่บอล
เนี่ยกินกับข้าวนะครับอาจารย์เนาะ เอาบ่จะมีไปต้มกินเช้าให้นี่ เอาบ่มี
เออเอา
เอาบ่อืม
อยากเป็นเศรษฐี
เบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะ ยืม ยืมมีบ่ตู้ เนาะเนาะ แต่ว่า มี มีไผบุในรังนี่ยืมกันเด้อไปจักห่อสองห่อเนาะ เรามาหดพักพี่น้องเลย เอ้ยนี่คือคือขยันดีแท้เนาะพี่น้อง กำลังใจให้เราก่อนเนาะ เออ เอา มีเมื่อต้มกินมะเร็งเขากับบ่มีหยังให้หลายเนาะ อ่านั่นเป็นน้ำจิตน้ำใจเขาเองนั่นแหละเอ้ยเนาะโดย
ขอบใจเด้อ
เป็นหยังเนาะสู้ๆเด้อ <laughs> มีลูกจักคนเหรอเจ้านะ
สองคน
สองคน โอ
โดย
้ จ้าจ้าพี่น้องโอเคโอเคเนาะโดยโดยโดย เออ ฮะเดี๋ยวอย่างไปถามพ่อตู้แล้วก่อน เรื่องราว ผีเข้า สบายดีตู้ มาแต่ไส อืม มานำเพิ่นบ่
อ๋อมันจะบอกยังมาสัมภาษณ์คอย
ฮะ
มายังลูกนั้นสัมภาษณ์เขาสองคน
อ๋ออันมีคนมาเฮือนบ่ลูกเราให้บ่
เออ
โอ้ร้านให้ก็บอกเฮาก็สิได้เมื่อลูกก็ให้ อ่า เป็นได้ตู้อันบ่ให้เฮาฟังในเรื่องอันผีเข้าแล้วจบแล้วบ่ยาแล้วบ่ นั่งลงแต่กู้ลงเลย อยากฮู้ได้เฮา <laughs> อันผี
เว้าเว้าบ่เป็น
บ่จักความเว้าเนาะ
ไม่ใช่ความเว้า เขาดูมือพุ่นแต่เวลาเพิ่นว่า พี่เฮือนเฮ็ด จะกินควาย
อยากกินควาย
แม่นแล้ว
มากินใหญ่แท้บัดนี้
เออ
เออ
เขาเขา บ่หาควายก็ตามเขาเรื่องของเขา เออ
ไปเบิ่งวันนี้เพิ่นมาอยากกินควายบัดนี้
เออเคยไปดูมืออยู่พุ่น อยู่เวลาเพิ่นเขาโทรมา
ห่วย คือจะกินใหญ่กว่าเก่าแท้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
บ่น้อยก็ตาม
น้อยก็ควายก็พอเนาะ
ไอ้ หนึ่ง
ขอให้เป็นควาย
เออ
เอ
เขาบ่บ่นบ่แม่นเขาเงินนี่
อ อื
ลูกข่อยนี่
ม
เป็นตื้อพุ่นเงินมันมันง่าย เขาบอกคนขวาตามเขาเรื่องของเขา
จ้า ได้
เออเอาไปชน
ต่างอ้อมมาฟัง
โดยโดยถามเราเรื่อง
ได้ไดบ่เนี่ย
น้องถูกผีเข้านี่นะ
นั้นลานคอยขายเอง
เอ้าเพิ่นเป็นอะไรอีกผู้ตู้
อยากกิน อยากกินควายบัดนี้
เอ้า
เขาดูมือพุ่นแต่เวลาพุ่น
อยากกินมันจะกิน
สบายดี
อยากกินตัวใหญ่ครับเนาะ
พี่น้อง ผู้ตู้
บ่น้อยก็ตาม
น้อยก็คอยเป็นควายเนาะ โอ
แม่น้
ยตัวก็
พี่พี่เว้าขอโทษน้ำผู้ตู้พี่อยู่ใช้บัตรนี่ ผีในเฮือนนี่บ่
โดยแม่นะ
อ๋อที่ว่าเพิ่นอยากกินหมูน้ำรอบก้อนนั่นบ่
กินหมูก็ไปแล้วกินแบก็ไปแล้ว
บ่แล้วอีก
บ่อิ่ม
หมูมันตัวน้อย อยากกินควาย
<laughs>
โอ
เออ้
ยบาดนี้เฮ็ดได้ไดซั่นบาดนี้
เฮ็ดอะไรเนาะ ตามเขาแล้วจะว่าอะไร
อืม
ว่าก็บ่เป็นแม่นบ่
เนาะ
แม่นแม่น
อืม
เว้าในความเชื่อพี่น้อง
บ่แม่นเฮือนเฮาเฮือนเฮาแต่บ่แม่นเฮือนเฮา
เว้าในตาบ่เห็นว่าซั่น
อื
อืม
ซะเนาะ
มเว้าแนวเราตาเราบ่เห็นเนาะตู้
โดยโดยแม่น
ตามความเชื่อ
เออ
เฮ็ดจั่งใดเราก็บ่ได้ลบหลู่
อืม โดยปลาบ่ตายเบิดแล้วบ่ในตู้มันถูกอัน
บ่
น้ำขุ่นนี่
บ่บ่บ่ตาย
บ่ตายบ่
โดย
หลายอยู่บ่ปลานี่
ลายอยู่ป่า
โอ้ตึกแหกินได้บ่นี่
บ่มีแหบ่มีหมอง
<laughs>
ตามมัน มันไปช่วยโนนาอันนี้ยำให้สูไม่ไปใจใจ
อ่าเว้าภาษานี่ใช่เฮาดอกบัดนี้ไปต่อบ่เป็นเฮาบัดนี้เนาะ
ฟังซื่อๆนี่แหละ
อืมเพิ่นว่า
เออ
เนาะประตูเนาะ
จะกิน อยากกิน
ฟังซื่อๆแล้วเฮาก็
โดย
ตอนนี้ดีขึ้นแค่นี้แล้วบ่บัดนี้บ่รู้จักก็บ่บัดนี้
อ่า เออดีแล้วดีฉะนั้นมันมึงอีก
จังได๋ก็มืออีก
อืม
ฮ้วย
มันไม่อยากความเบาคือกัน
แต่ความเว้าคือกัน
บางนึงนี่ก็จำหมูตัวนึง เอามันเฮ็ดแหงไอ้ลีแล้วเอา
มื้อนี้ก็จ้ำหมูนี่อีกบ่นี่
จำหมูเขากินบางนึงนี่พอตูบ่กิน
โอ้ที่เพิ่นมากินกินนี่น่ะแม่นบ่
แม่นน่ะ จำให้เขาว่าพอจะจำก็จำให้
โอ้ย
มันจำไม่ได้เห็น ตัวเป็นพอดิ
โอ
ยังเขาออก้ก็จำให้เขาลาวดีบ่ดีเขาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เนี่ยมันเจ็บมันไข้นี่ ว่าบ่เป็น
เนี่ยตาเราบ่เห็นเนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปตามความเชื่อนี่แหละเนาะ
อืม แม่นแล้ว
แต่ว่าไปทางโรงโรงพยาบาลเพิ่นบ่ได้พาไปบ่
ไปแล้วมาแล้วแต่โรงงานอันนั้น
โรงหมอน่ะ
เออชักไปแล้ว
หมอเพิ่นว่าแนวใดบัดนี้
ว่า บ่มีหยังเฮ็ดพยาธิ
เออบ่มีพยาธิหยังเลย
พยาธิธรรมชาติเขาบอกพยาธิธรรมชาติ
เอาไปไปอันตรวจเบิ่งก็บ่เห็นหยังเนาะ
เออแล้วก็เรามาชัก
อื ม
ยาชโลมชงชโลมแล้วก็มาให้
อืมๆโดยโดย
อ่า แม่นว่าเราจักว่าตอนนั้นตอนนี้เฮ็ดก็บ่มี ช่องเห็นก็บ่เห็นพยาธิเห็น
อืม
เห็นพยาธิแม่น บ่เห็นพยาธิหยัง
อันนี้บ่เห็นหยังเนาะ
โดย
มันก็มีแต่แนวเดียวแหละเนาะพ
โดยโดยี่
น้องเอ้ย เออ
เอาบุญชื่อนะเอาบุญชื่อ
จ้า อื
เห็นอะไรเนาะ
ม
เอาตามบัญชนา เห็นว่าอะไรเออ
โดยตู้
หมูก็ชามโตชีโตแล้ว
สามโตแล้วบ่
โดย
หมูสาม
อืม
แบ้
แม่ตัวนึง
แบ้ตัวหนึ่งไก่อีก
ไก่บ่นับโอ้ยไก่
ไก่บ่นับเบิดหลายกว่าหั้นเนาะ
เออ
โอ
เห็นอะไรเจ็บไข่
้ ย ยากยากพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอ่อ เอาซะพี่น้องเอ้ยบ่รบกวนทางประตูแล้วหรอกยามว่า อ่าเจ้าอยากเมื่อแหละเนาะพี่น้องเอ้ยอ่า มานำลูกสะใภ้ พี่น้องเอ้ยก็ได้มาพ้อแล้วก็ได้ถามเรื่อง ผีปอบ <laughs> เห็นผุยน้ำบอกกันโอ้ยย้านเด้เฮาว่าเนาะ เออ ย้านเพียเป็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแนวตาบ่เห็นนี่แหละเอาสู้ๆฝากครอบครัวบอกครอบครัวเพิ่นสู้ๆเด้อเนาะเป็นอะไรก็เป็นเติดๆเนาะที่ดินตอนเนี้ยทางอันประตูเพิ่นนี่ก็เนาะเอ่อที่ดินเนาะมีแบ่งให้ลูกให้เต้าพี่น้องเอ้ยแบ่งให้ลูกให้เต้าเบิดทุกคนแล้วบ่ดินเจ้าน่ะ
โดยแบงเนี่ยกำลังแบงเดี๋ยวนี้เนี่ยนี่ครับ
กำลังแบ่งเดี๋ยวนี้
พุ่นหอดเฮือนพุ่นเลยดินของพอมัน
อันเด้อเฮือนหลังนั้นก็แม่นบ่ซะ
บ่เรามีแต่เฮือนเนี่ยดินดินของคอยมัน
เอ้า
อืม
เจ้าของเฮือนบ่นั่นน่ะเจ้าของอันแต่บัดนี้น่ะเจ้าให้เราอยู่ที่บ่หรือว่าจั่งใด
อยู่ก็ดินก็ดินเฮาอยู่ก็ตามมันเนี่ยอยู่
เจ้าเจ้าขายให้เพิ่นบ่
บ่ขาย
ให้อยู่ซื่อๆ
อืม
โอ
บ่ขาย
้เราใจดีพี่น้องเนาะเป็นพี่น้องกันบ่
บ่ไม่ได้เป็นพี่น้องเลยเราอยู่ก็อยู่
เอ้า อ๋อ
แต่ว่าเราอยากเจ้าคือดินนั่นบ่แม่นดินเฮา
อ๋อเอามีน้ำจิตน้ำใจแบ่งกันอยู่เนาะทางประตูเราก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เออแม่นแล้ว จะค้าขายไปได้มันอยู่ก็ตามให้
อืม
บ่หายบ่เครียดดอก
โดยโดยพี่น้องเอ้ยไปซะประตูพาไปป้าก่อนเด้อสบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยเออ
เนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงบันส่วนประตูเอ้ย
โดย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 ดีนี่
อ่าบันส่วนบันส่วนเนาะเด้อทางอ้ายสบายดีเนาะคือกำนงกำนันบาดนี้พี่น้องเอ้ยเปิดผ้ามาบาดนี้เนาะเออไปไปไปพี่น้องเอ้ยค่ำมืดตื่นตาเลยเนาะ
โดย ขออนุญาตกลับก่อนได้บัดนี้
กลับบ่บาดนี้
โดย
ไม่
หิวข้าวเลย
อยากเข้าแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเชียว
อยากแล้วบ่บาดนี้
โดย
แน่ตะกี้คือว่าบ่อยาก
เมื่อกี้นี่บ่ได้อยากเดี๋ยวนี้อยากแล้ว
<laughs> อยากแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดยอาหารแล้วเด้มีอาหารลาวแล้วเด้
อืมอาหารถึกปากแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยไปซะอ้ายบ่เป็นหยังเนาะอยู่ดีมีแฮงบันส่วนบันส่วน
ดีมีแฮง
โดยป้าป้าพี่น้องเอ้ยอ่าเอ้าพี่น้องมีแต่บ่ยาวก็จบคลิปปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบคุญขอบคุณ
เราต้องมีตัวอาการไหนบ่
ทาง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดคู่สู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคลิปนี้ก็อ่าบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยอ่าเห็นทางเอื้อยเราตักน้ำตักในหดผักก็เออทักทายและสบายดีก็ได้มีให้เราอ่าเป็นคลิปหนึงพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วก็ถามเรื่องราวเรื่องผีเรื่องสางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็เบิดหมูเบิดเบ้ไปหลายโตแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับปัญญาในคลิปหน้าไปได้พี่น้องสบายดี